ในการใช้สื่อรูปปั้นสัตว์ป่าโนนสูงจำนวน 50 คนในวันนี้ จาก
จังหวัดขอนแก่นคณะครูบุคลากร นะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มา ทดลอง เห็นว่ามาสัมผัสมาประเมินสื่อ รูปปั้นนูนสูงนะครับ
ดังๆหน่อย ครับอ่านดังๆให้หน่อยนะครับ เออสองมือเลยครับสองมือเลย
อ่านออกเสียงเลยก็ได้
โอ้โหอ่านเสียงไม่ถนัดครับ
อ๋อ
อ่านแบบนี้ดีกว่า เอ๊ะภาษาอังกฤษ
อืม
ข้ามเลยก็ได้ค่ะ
อะไรวะอันนี้ไขมัน มีหรอก เกือบ
ช่วงไหล่ ประมาณ 2-4 เมตร และมี
เรียนแบบไหนเรียน
อาศัย
ครับวันนี้พาน้องๆจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น มาสัมผัสรูปนูนสูง แล้วก็ได้มาอ่าน อักษรเบรลนะครับ แล้วก็มีคลิปเสียง จากสแกน QR code นะครับ ก็เป็นช่องทางที่หลากหลายนะครับ ในการรับรู้อย่างเช่น ถ้าใครคนตาบอดที่มา เที่ยวสวนสัตว์นะครับ อยากมาสัมผัสถึงแม้อ่านอักษรเบรลไม่ได้ก็สามารถฟังคลิปเสียงจาก QR code ได้นะครับ หรือน้องๆที่มองไม่เห็น นะครับ แล้วก็อ่านอักษรเบรลได้ก็มีอักษรเบรลที่อยู่ด้านข้างของรูปปั้นนูนสูงนะครับ ถือว่า ทำให้คนตาบอดนะครับ สามารถรับรู้ได้หลากหลายทางนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมกรบุปผาครับ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่นครับ ครับสื่อที่เรียนรู้ในวันนี้ก็ทำให้พวกผมนะครับ ได้รู้จักสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นวัววาตูซี่นะครับ ที่ไม่รู้จักเลย แล้วก็ช้างเอเชีย แล้วก็นกกระจอกเทศนะครับ แล้วก็มีคำบรรยายเป็นอักษรเบรลซึ่งทำให้พวกเราเนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นครับผม
เดี๋ยวนะยื่นไปข้างหน้า เฮ้ยอย่าโยนนะอย่าโยนนะจะโมโหนะถ้าโยนยื่นไปเลย ไม่อะไร งวงช้าง นะใครจะป้อนอีก